ไม่พูดถึงอิตานีไม่ได้เลยน้อง พี่รู้เลยฮุนเซนเป็นอะไรเป็นคนมีปมนะ วุ้นเส้นเนี่ย น้องแม่ทัพภาคที่2บอกยังไง
นี่มัน
ที่เรานำเสนอไปมีเสียงแม่ทัพ
เกี่ยวเสื้อ
ที่ม.เกษตร ที่บอกว่า ไทยก็มีพรมแดนติดกับลาว ติดกับพม่าติดกับมาเลเซียไม่เห็นจะมีปัญหาเลย
มาเลเซีย
มีปัญหากับประเทศนี้ นำเสนอไปถูกไหม ไหนฟังดู วุ้นเส้นเนี่ยคงตามใกล้ชิดเลย
ไทยเขมรนี่ มันเป็นแผ่นดินต่างฝ่ายต่างคิดว่าแผ่นดินตรงนี้เป็นของตัวเอง มันเป็นความยากที่จะสองประเทศที่คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องเนี่ยมันจะทำให้นำไปสู่การขัดแย้งด้วยการประท้วงด้วยการใช้อาวุธ ประเทศไทยเรานี่ก็อยู่ชายแดนไทยพม่าลาว มาเลเซียก็ไม่ค่อยทะเลาะกันนะครับ ก็จะมาประเทศนี่แหละครับที่มันทะเลาะกัน ผมก็งงเหมือนกันว่า มันดีคืนดีก็มาบอกว่าสามพื้นที่ สามปราสาทกับหนึ่งพื้นที่เป็นของข้าพเจ้า ตาเมืองทมตาเมืองโต๊ดตาควายช่องบก มันจะเป็นได้ยังไงก็กูก็อยู่อย่างนี้ของกูมานานแล้ว มันก็ไม่ได้ ถ้าคุณอยากได้มันก็ไปฟ้อง ที่ไหนก็ว่าไป แต่ถ้าเจ้ากำลังมาขู่อย่างเงี้ยไม่ได้ ขู่ก็สวนกันเท่านั้นแหละ ปัจจุบันก็พร้อม จะคุยกันก็พร้อมคุยไม่คุยก็ไม่คุยคุยกันดีๆก็ได้ไม่คุยดีๆก็ได้นะครับ
นี่ เห็นไหม ฮุนเซน จู่ๆเมื่อวานนี้มีอยู่2โพสต์ที่เกี่ยวข้อง ฮุนเซน อันหนึ่ง โพสต์เป็นคลิปสารคดีความยาว8 นาทีครึ่งระบุข้อความว่านอกจากกัมพูชาแล้ว
ไทยมีข้อพิพาทพรมแดนกับเพื่อนบ้านใดบ้างเหตุผลอะไรที่เป็นปัญหาแก้ไขไม่รู้จบ
เห็นไหมตามอย่างใกล้ชิดแล้วมีปม เนื้อหาในทำนองว่ายังไง
ก็ประมาณว่าไทยทำไมรุกล้ำอธิปไตยกัมพูชา
แล้วกล่าวหาว่า
ไทยนะมีพฤติกรรมอยากจะเป็นพี่ใหญ่ในอาเซียนมีกลุ่มชาตินิยมหัวรุนแรงก็เลยมีปัญหาพรมแดนกับทุกประเทศโดยรอบ
ใครวุ้นเส้น มีแต่เขมรเนี่ย
บอกไทยมีปัญหาพรมแดนกับทุกประเทศโดยรอบไทยไม่เคารพระหว่างประเทศกฎหมายสากลไม่สนใจ UN ICJ
แล้วก็กล่าวหาต่อไปโดยฮุนเซนว่า
การรุกล้ำอธิปไตยกัมพูชาครั้งนี้ไทยมีปัญหาภายในมีปัญหาเศรษฐกิจเมื่อกัมพูชาบอยคอตสินค้าไทยไทยจึงตอบโต้ด้วยอาวุธ
ด้วยความเคารพเถอะนี่เป็นรายการอะไร คุยนอกจอใช่ไหม ตอแหล นี่ ไทยมีปัญหาภายในมีปัญหาเศรษฐกิจเมื่อกัมพูชาบอยคอตสินค้าไทยไทยจึงตอบโต้การบอยคอตด้วยอาวุธ ตอแหลไหม กัมพูชาบอยคอตสินค้าไทยใครจะไปแคร์ หมายถึงอาจจะมีผู้ประกอบการชายแดนแต่เขาก็ต้องเข้าใจเขาอะนะแต่โดยรวมเนี่ย บอยคอตสินค้าไทยไทยเลยโมโหตอบโต้ด้วยอาวุธเอามาจากไหน ตื่นแล้วหลอนว่ะ นี่ มีความใกล้เคียงกับอลงกตเกรียงไกรนะ ฮะ น้องว่าไหม เอามาจากไหน น้อง ไทยมีปัญหาภายในมีปัญหาเศรษฐกิจเมื่อกัมพูชาบอยคอตสินค้าไทย
ไทยจึงตอบโต้ด้วยอาวุธ แล้วก็บอกว่าเรามีปัญหาพรมแดนกับทุกประเทศโดยรอบ เพราะเราไม่เคารพอะไรเลย กฎหมายระหว่างประเทศกฎหมายสากล เราไม่สนใจ UN เราไม่สนใจ ICJ
อันอยู่คนละโลกกับเราหรือเปล่าวะ ฮะ ตอแหลที่สุด คือ กับพม่ามีประเด็นไหม เรื่องเขตแดนน่ะ
ไม่มี
สปป.ลาวมีไหม
ไม่มีค่ะ
มาเลเซีย เขามีแต่ตกลงเรื่องการแบ่งทรัพยากร
ค่ะ
JDC อะไรนั่นน่ะ
ค่ะ
JDI อ่ะ
ค่ะค่ะ
ทรัพยากรทางทะเลอ่ะ ถูกไหม
ค่ะ
เมื่อกัมพูชาบอยคอตสินค้าไทยไทยจึงตอบโต้ด้วยอาวุธบ้าเปล่าวะ คือแค่ไม่ซื้อปลากระป๋องเราต้องลงทุนเอากริปเพนไปโจมตีเหรอ ฮะ แค่ไม่ซื้อปลากระป๋องหรือมาม่าเนี่ย เราต้องเอากริปเพนไปโจมตีรู้ไหมว่าราคาแต่ละลูกเนี่ยมันเท่าไหร่ ฮะ รู้บ้างไหมว่า เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย ตาย เมื่อกัมพูชาบอยคอตสินค้าไทยไทยจึงตอบโต้ด้วยอาวุธ อ่ะ พูดแล้วขึ้น เอ๊ะฮุนมาเน็ตอยู่ไหม คืออันนี้ไม่ได้อะไรเลยนะ ด้วยความปรารถนาดีจริงๆพาคุณพ่อไปหาหมอนะ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ